เก้า บุคคลสุดแกร่งที่เกิดในทะเลแถบเวสต์บลูจะมีใครกันบ้างไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยสำหรับวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอนะครับเรื่องราวในเรื่องวันพีชอีกแล้วแล้วก็จะเป็นนะครับเก้าบุคคลสุดแกร่งนะครับที่เกิดในทะเลแถบเวสต์บลูนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นทะเลหนึ่งแถบนะครับที่มีคนเก่งๆมากมายเลยที่มาจากทะเลแถบนั้นนะครับแล้วก็มีคนของกลุ่มหมวกฟางด้วยโอเคเพื่อไม่เสียเวลานะครับถ้าอย่างนั้นเราไปรับชมกันดีกว่าว่าใครกันนะครับที่เกิดในทะเลแถบนั้นแล้วก็มีความแข็งแกร่งสุดๆเลยและเรานะครับไปรับชมกันเลยอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณด้วยและเราไปรับชมกันเลยครับเริ่มต้นที่คนแรกสำหรับไดมอนด์โจสหัวหน้าหน่วยรบที่สามของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวอีกหนึ่งผู้ใช้พลังผลปีศาจสายพารามิเซียสุดแกร่งนะครับในเรื่องวันพีซนะครับที่ร่างกายของเขาสามารถเป็นเพชรได้ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าสามารถรับการโจมตีสุดแกร่งนะครับไม่ว่าจะเป็นนักดาบหรืออะไรก็แล้วแต่ในการโจมตีได้แบบสบายบรือเลยเนื่องจากว่าร่างกายของเขานะครับมันแข็งดุจเพชรโดยไดมอนด์โจสนั้นนะครับนับได้ว่าก็เป็นคนหนึ่งเลยนะครับที่ติดระดับ top ๆเลยคนแข็งแกร่งนะครับประจำกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวอีกทั้งยังเป็นผู้นะครับที่เกิดในทะเลแถบเวสต์บลูแต่ถึงแม้ร่างกายเขานะครับจะแข็งแกร่งเพียงใดนะครับแต่ก็แพ้ทางอยู่นะครับอย่างเช่นตอนที่เขานะครับปะทะกับทางด้านของอาโอคิยิแน่นอนแหละครับว่าถึงแม้ว่าเพชรจะแข็งแกร่งเพียงใดแล้วก็แต่เมื่อถูกน้ำแข็งนะครับในการหลอมเข้าไปจึงทำให้เพชรนะครับก็สามารถแตกหักไปได้แต่เรื่องนั้นนะครับก็ช่างหัวมันไปเลยล่ะเนื่องจากว่านะครับหากพูดถึงความแข็งแกร่งของไดมอนด์โจสแล้วก็นับได้ว่านะครับเป็นคนหนึ่งที่แข็งแกร่งระดับ top ๆเลยผู้ที่เกิดในทะเลแถบเวสต์บลูมาต่อที่บุคคลที่สองสำหรับนิโคโรบินนะครับหนึ่งในลูกเรือของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนะครับซึ่งโรบินนั้นพวกเรานะครับก็ทราบถึงจุดกำเนิดของเธอดีนะครับว่าเธอนั้นจะต้องหนีอย่างหัวซุกหัวซุนจากรัฐบาลโลกเป็นเพราะว่าเธอนั้นนะครับสามารถอ่านโพนิกีฟได้ซึ่งโพนิกีฟนั้นนะครับก็จะมีเรื่องราวอย่างเช่นหนึ่งร้อยปีที่ว่างเปล่านะครับที่รัฐบาลโลกนั้นไม่ต้องการให้คนนะครับบนโลกใบนี้ทราบถึงเรื่องราวตรงนี้จึงทำการเก็บทุกคนนะครับที่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับตรงนี้ด้วยนะครับเพราะหากว่าคนอย่างนิโคโรบินนั้นไปตกอยู่ในมือของใครก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าคนที่จะต้องการหาวันพีชเอ่ยหรือต้องการสืบหาข้อมูลนะครับเกี่ยวกับหนึ่งร้อยปีที่ว่างเปล่ามันเป็นอันตรายมากๆเลยซึ่งนิโคโรบินนั้นนะครับก็นับได้ว่าก็เป็นคนหนึ่งที่แข็งแกร่งมากๆเลยแหละครับเนื่องจากว่าพลังผลปีศาจของเธอที่สามารถนะครับงอกทุกส่วนออกมาได้นะครับคือสามารถงอกตรงนู้นได้ตรงนี้ก็ได้นะครับจึงทำให้สามารถเหมาะสมมากๆเลยนะครับในการลอบเร้นหรือว่าลอบฆ่าศัตรูนะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็อยู่กับกลุ่มหมวกฟางและก็เป็นกุญแจสำคัญนะครับที่จะให้ลูฟี่นั้นไปเกาะสุดท้ายยังเกาะลาฟเทลนะครับเพื่อจะตามหาสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชและมาต่อที่บุคคลที่สามนะครับสลับคาปเน่แก๊งเบสนะครับหนึ่งในสิบเอ็ดซูเปอร์โนวาสุดโฉดชั่วนะครับโดยเขามีค่าหัวอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ล้านเบลีนะครับโดยเป็นกัปตันของกลุ่มโจรสลัดไฟเออร์แทงโดยก่อนหน้านี้นะครับเบสนะครับสร้างชื่อเสียงนะครับในทะเลแถบเวสต์บลูเลยแหละครับว่าเป็นคนที่ชั่วร้ายมากๆจอมหักหลังคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพื่อความโฉดชั่วและก็จะออกแนวนะครับโรคจิตนิดๆนะครับซึ่งก่อนหน้านี้พี่แกนะครับก็ไปเข้าร่วมนะครับอยู่ภายใต้อานัตนะครับของกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมและในท้ายที่สุดนะครับก็ร่วมมือกับลูฟี่ในการหักหลังทางด้านบิ๊กมัมนะครับเพื่อความสะใจของตัวเองเท่านั้นซึ่งในอนาคตนะครับเราก็ต้องมารอดูแหละครับว่าทางด้านของเบสนั้นจะมีบทบาทมากขึ้นกว่าเดิมหรือไม่นะครับก่อนหน้านี้นะครับเราก็ได้เห็นฝีมือของเขาก็ถือได้ว่าไม่ธรรมดาเลยล่ะสำหรับคาปานี่แก๊งเบสและมาต่อที่บุคคลที่สี่นะครับสำหรับดอนชิงเจานะครับผู้ที่สามารถใช้ฮาคิได้ทุกรูปแบบเลยโดยเขานั้นนะครับเป็นอดีตโจรสลัดในตำนานผู้ที่มีค่าหัวสูงถึงห้าร้อยล้านเบลีนะครับและในอดีตนะครับเคยแค้นนะครับทางด้านปู่กราฟมากๆเลยนะครับเนื่องจากว่าปู่กราฟนั้นเคยต่อยที่หัวของปู่แกจนหัวของปู่แกนะครับบุบลงไปนะครับสร้างความอับอายนะครับและความโกรธแค้นนะครับให้กับปู่แกมากๆเลยแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับดอนชินเจาก็ได้รับการช่วยเหลือจากลูฟี่นะครับทำให้หัวของเขานั้นกลับมาเป็นเหมือนเดิมหลังจากนั้นนะครับดอนชินเจานะครับก็รักในตัวของลูฟี่เลยแหละครับที่สามารถทำให้หัวของเขาเป็นเหมือนเดิมได้ถ้าพูดถึงความแข็งแกร่งแล้วเราก็ไม่ธรรมดาเลยนะเพราะสามารถใช้ฮาคิได้ทุกรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นฮาคิเกราะฮาคิสังเกตแล้วก็ฮาคิราชันและมาต่อที่บุคคลที่ห้าสำหรับมอลลี่แม่ทัพตะวันตกแห่งคณะปฏิวัติโดยมอลลี่นั้นเธอเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจสายพารามีเซียนะครับอย่างผลโอชิโอชิโดยในอดีตนั้นมอลลี่นั้นนะครับเธอเคยเป็นโจรสลัดนะครับที่เคยออกอาละวาดนะครับในทั่วท้องทะเลเลยเรียกได้ว่าก็โฉดชั่วน่าดูเลยแหละนะจนขนาดที่ถูกจองจำเข้าไปนะครับในคุกอิมเพลดาวแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับเธอสามารถแหกคุกอิมเพลดาวได้เป็นคนแรกในหน้าประวัติศาสตร์วันพีซนะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าไม่มีใครรู้แหละครับว่าเธอนั้นเคยแหกคุกไปได้จึงไม่ได้มีการบันทึกเอาไว้นะครับแถมในคุกอิมเพลดาวชั้น ห้าจุดห้า นะครับทางด้านมอลลี่นะครับก็เป็นคนสร้างขึ้นมาด้วยเช่นกันก็เรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่มีความสามารถโคตรโหดเลยแหละครับซึ่งเราต้องมารอดูในอนาคตแหละว่าทางด้านมอลลี่นั้นจะโชว์ฝีมือพวกเราได้เห็นหรือไม่นะครับในเรื่องวันพีซนะครับกับคณะปฏิวัติและก็มาต่อที่บุคคลที่หกนะครับสำหรับเก็กโคโมเรียอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดผู้โฉดชั่วอีกหนึ่งคนเลยนะครับซึ่งปัจจุบันนี้กลุ่มโจรสลัดของเขานะครับก็แตกสลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากการที่ถูกทางด้านหนวดดำนะครับตีลูกน้องของพี่แกนะครับแตกไปนะครับซึ่งในอดีตนั้นเก็กโคโมเรียนะครับเคยต่อสู้กับไคโดด้วยฝีมือก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะในอดีตแต่ปัจจุบันนี้นะครับดูเหมือนว่าจะต้องเข้าร่วมนะครับกับกลุ่มโจรสลัดทางด้านหนวดดำเป็นไกลๆไปแล้วแหละครับเนื่องจากว่านะครับลูกน้องของเขานั้นก็ถูกฆ่าไปแล้วก็แย่งชิงพลังผลปีศาจไหนจะเป็นเขาอีกนะครับที่ตอนนี้นะครับถูกทางด้านหนวดดำจับตัวไปเราก็ต้องมาเฝ้ารอรับชมดูแหละครับว่าจะเป็นยังไงเนาะแต่ถ้าพูดถึงว่าความแข็งแกร่งของเขาก็ถือว่าแกร่งสุดๆเลยแหละครับเป็นถึงอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดนี้เนาะก็ไม่น่าสงสัยกันนะครับเรื่องความแข็งแกร่งของเขานะครับโดยเขานั้นก็เกิดในทะเลแถบเวสต์บลูแล้วก็มาต่อที่บุคคลที่เจ็ดอย่างเพโรนาโดยเพโรนานั้นนะครับนับได้ว่าเป็นตัวละครหนึ่งคนที่แฟนๆวันพีซน่าจะชอบมากเลยแหละครับโดยเป็นหนึ่งในโจรสลัดนะครับของกลุ่มทิวเลอร์บาร์กนะครับซึ่งก็เป็นลูกเรือของเก็กโคโมเรียซึ่งเธอนั้นก็จะมีความแข็งแกร่งระดับหนึ่งเลยนะด้วยพลังผลปีศาจเธอนะครับสามารถลดทอนกำลังใจของคนได้นะครับแต่ยกเว้นทางด้านก็อดอูซบเนาะซึ่งเพโรนาปัจจุบันนี้นะครับก็พยายามจะตามหาในตัวของเก็กโคโมเรียอยู่ หลังจากที่ก่อนหน้านี้คิดว่าเกโคโมเรียนั้นได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับโดยก่อนหน้านี้เพโลนานั้นนะครับก็ทำการอยู่กับทางด้านของมีฮอคแล้วก็โซโลนะครับแต่เมื่อทราบว่าเกโคโมเรียนั้นยังมีชีวิตอยู่เธอจึงออกตามหานะครับแต่เราก็ยังไม่รู้นะครับว่าชะตากรรมของเธอนั้นจะเป็นอย่างไรแต่ถ้าพูดถึงว่าคนที่เกิดในทะเลแถบเวสต์บลูสุดแข็งแกร่งในเรื่องวันพีซก็คงจะหนีไม่พ้นสำหรับเพโลนาแล้วก็มาต่อที่คนที่แปดสำหรับบรูคนะครับหนึ่งในลูกเรือนะครับของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางโดยบรูคนั้นนะครับก็เป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจนะครับอย่างผลโยมิโยมิซึ่งพลังผลปีศาจนี้ทำให้บรูคนะครับสามารถกลับมามีชีวิตได้อีกหนึ่งครั้งนะครับก็มีชีวิตเหนือความตายซึ่งความสามารถของบรูคนั้นนะครับนอกจากการเป็นนักดนตรีนะครับที่เล่นเพลงได้เพราะสุดๆแล้วเขานั้นนะครับยังมีความสามารถวิชาเพลงดาบที่ถือว่าไม่ธรรมดาเลยและเขานั้นนะครับด้วยความที่ว่าร่างกายของเขาเป็นกระดูกสามารถวิ่งได้เร็วสุดๆเลยและวิ่งบนน้ำนะครับก็เป็นอะไรที่มันสุดยอดมากๆเลยนะครับในเขานะครับจะสามารถนะครับแยกวิญญาณของตัวเองออกไปเพื่อไปทำภารกิจได้ด้วยนะครับซึ่งบรูคเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่มันแข็งแกร่งนะครับแล้วก็มีความหลากหลายมากๆเลยถ้าพูดถึงว่าตัวละครตัวไหนนะครับที่เกิดในทะเลแถบเวสต์บลูสุดแข็งแกร่งในเรื่องวันพีซแล้วก็ก็คงจะต้องตกเป็นทางด้านของบรูคเลยนะครับที่ติด top สิบ แน่นอนแล้วก็มาต่อที่คนที่เก้านะครับสำหรับผมแดงแชงคูดนะครับหนึ่งในสี่จักรพรรดิผู้แข็งแกร่งในเรื่องวันพีซซึ่งพวกเรานะครับก็น่าจะรู้ดีแหละครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันแกร่งเพียงใดนะครับก็มีการปูมาตั้งแต่แรกเริ่มเลยของวันพีซและปัจจุบันนี้ก็ได้มีการเปิดเผยค่าหัวของเขาแล้วแหละครับโดยเขามีค่าหัวอยู่ที่ สี่พันสี่สิบแปด ล้านกับอีก เก้าแสน เบลีนะครับก็ถือได้ว่าเป็นค่าหัวที่มันสูงสุดๆเลยซึ่งก่อนหน้านี้นะครับอาจารย์โอดาได้มีการเปิดเผยแล้วแหละครับว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้คนที่มันผมแดงๆเนี่ยจะมีการเคลื่อนไหวนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นสำหรับผมแดงแชงคูดเลยพวกเรานะครับก็ต้องมารอรุ้นดูและแน่นอนแหละครับว่าอย่าพูดว่า top สิบ เลยน่าจะเป็นอันดับหนึ่งเลยด้วยซ้ำนะครับใน list ที่ผมเอ่ยมาสำหรับคนที่เกิดในทะเลแถบเวสต์บลูสุดแข็งแกร่งในเรื่องวันพีชก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นเก้าบุคคลนะครับสุดแข็งแกร่งในเรื่องวันพีชที่เขานั้นเกิดและก็เติบโตมานะครับในทะเลแถบเวสต์บลูซึ่งผมนะครับก็จัดให้ตามคำขอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวเราคงจะทำนะครับไม่ว่าจะเป็นนอสบลูนะครับหรือทางด้านของเซาบลูนะครับให้แฟนๆได้รับชมแน่นอนนะครับก็เฝ้ารอนิดนึงละกันเนาะเดี๋ยวจะทำให้ทุกคนได้รับชมแน่นอนและเหมือนเดิมนะครับหากใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook Fanpage หรือ YouTube นะครับสามารถรับชมได้สองช่องทางเลยก็พยายามที่จะนำเสนอนะครับเรื่องราวที่มันหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่คุณอาจจะรู้แล้วหรือไม่รู้ก็ได้นะครับก็เป็นว่าทำให้ทุกคนได้รับชมและกันทุกเพศทุกวัยและอย่าลืมแล้วกันนะครับกด Subscribe ด้วยและสำหรับวันนี้คงต้องไปแล้วขอขอบพระคุณครับ